ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกังนะครับ ก็เรากำลังจะลงศึกชิงเจ้านะ เมื่อกี้ก็ไปทำภารกิจกิลเลเวลห้ามานะครับ ตอนนี้เราก็มาลงชิงเจ้าก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำกิลเลเวลหกแน่นอนครับ เราคงจะอัดคลิปแน่นอน แต่ตอนนี้เรามาบ้าพลังก่อนนะฮะ
ทวนวิ่งยิกว้าย
อ่า สงครามเริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นนบัดนาวนะฮะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ผู้ใดเป็นผู้ใด แล้วใครเป็นใคร แล้วใครจะตีผม แล้วผมจะตีใคร และตอนนี้ใครยิงกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราขอยืนเฉยๆ มีกระบี่ตามผมหนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งมันต้องรู้แน่ๆว่าผมคือผม ผมคือใคร
ผมตัวรุมแหละครับ
ตอนนี้ก็มีคนไฟกันนะฮะ หันกวางนะฮะ หันกวาง ดอกละพันนะฮะ มึงต้องตายนะฮะ ขาดอีกดอกเดียว ดอกเดียวมึงตายแน่ๆ มึงโดนแล้วมึงตาย มึงอย่าเก็บยานะ มึงอย่าเก็บยา โอ้โห มึงพากูวิ่งสวนสนามเลย อือหือ มึงได้ยาเลยใช่ไหม หายไปไหนวะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มันตายแล้ว ผมได้ฆ่าไปหนึ่งตัวฮะ ฆ่าไปหนึ่งตัวเมื่อกี้ ฟลุกนะฮะ เป็นการฟลุกมากๆ นักธนูนะ นักธนูกดยา กดยาใช่ไหม กดยาใช่ไหมมึงกดยา กดใช่ไหม กดทำไม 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 หกร้อย หกสามสิบแปดนะฮะ
อุ้ย
หกสามสิบแปด ตายไปนะฮะ ฆ่าไปสี่ตัวแล้วฮะ ตอนนี้ เฮ้ย ฆ่าไปสองตัวนะฮะ ได้สี่เหรียญนะฮะ ตัวนี้มีพิรุธครับ ตัวนี้มีพิรุธ อ้าว ไม่ใช่ครับ เราเดินเข้าแสงครับ เดินเข้าแสง เราเดินแบบไม่สนใจใคร ผมเห็นแปลกๆนะ ทีท่าแปลกๆตรงนี้ ไม่ใช่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครตีผม ใครตีผม โหดร้ายจริงๆ เฮ้ย ตัวนี้ฮะ ธนูตัวนี้ตดกด มัน มันเกิดท่องเที่ยวยุทธจักรนะฮะ มันคือคน มันคือผู้เล่น เฮ้ย อย่าติดปราณนะ ติดปราณกูตาย ติดปราณกูตาย โอ้โห ได้ห้า ได้สามตัวนะฮะ ดูแบบนี้นะ ผมใส่ของกากแต่ผมได้ฆ่าคนอื่นนะ มันอยู่ที่สเต็ปการเล่นของคนนะ ตัวนี้คือผู้เล่นนะฮะ ผู้เล่นแน่ๆตัวนั้น เราไล่ครับ เราไล่ เราคือตัวโกง อ้าว
เอ้า
หัวกิ้ว หัวกิ้วเรียกผมมาทำไมครับ กำครับ กำเลยหัวกิ้ว ไม่ทันเลย ไม่ทันแล้ว ผมผมอัดคลิปอยู่ ในศึกชิงเจ้านะครับศึกชิงเจ้า
นี่อะทอพี่บ้าว่าข้าวมานี่
ครับ ผมครับในศึกชิงเจ้าอยู่ โอ้โหผมได้ฆ่าห้าตัวนะมิก เฮ้ยได้ฆ่ามาสามตัว เลือดผมยังเยอะเลยเมื่อกี้นะฮะ หัวกิวโดนหัวกิวเรียกตัวผมมาซะก่อนนะหัวกิว หัวกิวทำไมทำกับผมแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับเขาคงไม่รู้นะผมอุตส่าห์บอกไปแล้วคงจะไม่เห็นข้อความของผมนะ ทำไมถึงทำพันนี้ เคยทำกับผมพันนี้ อ่ะรอบนี้ผมมีกล่องนะ ผมสามารถใช้กล่องได้เยี่ยม อ่ะ skill หมู่ดีเออ ท่านแดงได้ออกจากเป็นที่สำนักแล้วอ้าว ท่านแดงเป็นอะไรครับ ท่านแดงเป็นตาแดงหรือไข้เลือดออกตายฮะอ๋อไม่ใช่ฮะ เราเวลร้อยหก มายืนเคียงกับเซียนสองเซียนสามรู้สึก มีระดับขึ้นนิดนึง ตีตัวไหนบ้างครับ ตีตัวที่กุญแจตกนะฮะ เฮ้ยกุญแจตกหรือยังเนี่ยผมยังไม่เห็นกุญแจเลย ตกแล้วเปิดประตูนะฮะ ตีให้กุญแจตกมันเป็นกุญแจใช่ไหมครับมิกครับ
ของผมตกแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งดอก
ตรงนี้เรามายืนบ้าอยู่ไม่เห็นตกสักกระดอกเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมอย่ามาอยู่กับเซียนเลยเซียนเขาตีแรงเหลือเกิน โอ้โห อ้าวผมเดินไม่ได้อีกอ้าวบั๊กเหรอ โอ้ไม่ไม่ไม่อะ อ้าวเดินไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ย เป็นไส้เลื่อนเหรอ โอ้ไม่ มิกผมเดินไม่ได้อะ มิก ได้ยินผมหรือเปล่า
ครับ ได้ยินครับผม
อ๋อคิดว่าผมจะหลุดไปแล้วตกใจหมด
อ่า ผมเปิดประตูไปแล้วหนึ่งหนึ่งบ้าน
อ่าฮะ อ้าวอยู่ตรงนี้นี่เองเหรอ
ครับ
อยู่ด้วยครับเมื่อกี้ไปอยู่กับเซียนเซียนเซียนสองเซียนสามไม่รู้ รู้สึกว่าเขาตีแรงเกินไป
อยู่กับผมว่า ผมก็มีนะสกิลมั่ว
เออ รู้สึกว่างอนหัวกิวเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้กำลังจะฆ่า นักธนูอยู่เลยครับ เสียดายอย่างแรงครับ คือมันกำลังจะตายครับ คือมันไม่ไม่สู้อ้าวหลุดหรือเปล่าไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่ ห้องพี่ตกยากจัง เดี๋ยวมันก็ตกครับ ใจเย็นๆ เลขสามไข่แล้ว มันไข่สองดอกไม่ใช่เหรอครับ ยังไงวะ ลืมแล้วฮะ เราเคยทำแล้วแต่เราลืมแล้ว มิกตรงนี้มันตกอย่างวะ
ยัง
หรือว่าคนอื่นมาตีก่อนเรา อ่ะตกแล้วตกแล้ว เราเห็นแล้ว เห็นแล้ว เก็บแล้ว ดอกหนึ่งตรงไหนวะ มิกเมื่อกี้เสียบดอกอะไรครับ
เสียบเหลซ่าไปหมดเลย
ผิดดอกครับ ผิดดอก แสดงว่าตรงนี้เลขสามใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบอย
สวัสดีครับลุงวาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับตอนนี้
กินข้าวไหมบ้าง
กินแล้วครับ
อ๋อ ผิดดอกอีกแล้วครับ หาไม่เจอ เอาเอาเดินไม่ได้อีก ตัวเป็นอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเดินในเกมลำบากมาก ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ เออ อ่ะ เปิดแล้ว เย้ นะฮะ เหลือดอกอะไรที่ไม่ตกเนี่ย มิก เราอยู่กันห้องไหนเนี่ย อ้าว ห้องนี้ไม่มีใครเลย เรารู้สึกว่าเหงา เรามาตีคนเดียว อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง ว้าเหว อืม เว้ย ตึงเครียด อืม อะไรกันเนี่ย อืม อืม ฆ่าได้ ฆ่าไป ได้ยังบูม หนึ่งอันต่อหนึ่งช่องไหม ใช่ ใช่ครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆตามเลข มันน่าจะได้แล้วนะ ยังไงครับ มีคนออกเมื่อกี้ รับกิวกดอะไร อะไรรับกิว Control G ครับ เอ้ย Control G ดิ จะ Control D ทำไมครับ ไม่เกี่ยวมันนานตกงี้แหละ อะไรครับ เราเรื่อยๆชิวๆนะ มิกครับ มิกหายไปแล้ว มิกพาลูกเข้านอนแล้วเหรอ หายไปจริงๆ
ผมห้าห้าสองอยู่
ได้ยังครับ เมื่อกี้ผมกดสามช่องนี้ครับเมื่อกี้ เฮ้ย
ก็มีเบ้า
เฮ้ยเลขอะไรวะเมื่อกี้
ตกเลขสามกันนะ
เลขอะไรวะลืม
ผมกดเลขสามเหมือน
เฮ้ย ลืมครับ ไม่รู้เลขอะไรเดี๋ยวครับ ลืมดูครับเมื่อกี้
เอา
ก็ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวมันก็ตกเอง มันตกเฉพาะดอกที่เหลือไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยมันตกซ้อนมันก็มีนะ
มันซ้อนแต่มันไข มันไขหลายห้องไม่ใช่เหรอครับ
อืม
ใครได้เจมา
แต่
ผมไม่รู้ว่าผมได้ดอกอะไรครับ ผมไขไปแล้ว รอบนี้เป็นการลงที่เกียนมากครับ ผมลืม มีเวลาตั้งชั่วโมงนะ รู้สึกว่าเราจะทำกันยี่สิบนาทีเองนะครับ สิบห้านาทีหรือเปล่าครั้งที่แล้ว
ครับรอบแรก รอบแรกสิบสิบห้ายี่สิบนี่แหละครับ
ครับ เร็วมากครับ กิวเวลหก นี่เพิ่งผ่านมาแปดนาทีเองนะเนี่ย อย่าเพิ่งเครียด สองสามตกแล้ว เอ้า กูไม่รู้นะ สองสามตกแล้ว เขาบอกว่าตรงนี้สองสามเลย
เราใหญ่แล้วเขาบอกอย่า
ผมไข สามไปแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าผมไขอะไรไป
มันตกมั่วไม่ใช่ตกตามห้อง
ใช่ใช่มันตก กูจะมาอยู่ห้องไหนดี ห้องนี้ไม่อยู่อะ เทพทั้งนั้น อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง ว้าเว
วิ่งมาอยู่ครับผมว่า
อ่า เราใช้ อ้าว มาอีกแล้ว แน่แน่
นี่เศร้า
อันแน่ มาอยู่กับผมใช่ไหม แน่แน่แน่ ตามผมมาทำไม นั่นนั่นใช้ skill เท่อีก
เอ้า
ตายหมด
เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จแล้วครับ เปิดแล้วเลยฮะ
ประตูเปิดครับผม
เปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วก็ไปเนี่ย
ไหนวะ
เอา หาห้องกันไม่เจออีก นี่ไงครับ ห้องกลางเนี่ย ไปเลย วูบให้หัวกิวมาครับ หัวกิวไปไหน อ่า แรมแรม หัวกิวเปิดประตูให้ผมนะ แล้วแล้วหัวกิวก็วิ่งไปดิครับ
ไปพี่บ่าวนำทางเลย
วิ่งเหมือนดัน วิ่งเหมือน เหมือนสุสาน เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
ของเขาเขาไม่เข้าใจ
อะไรครับ
เขาน่าจะไม่เข้าใจ
แล้วยังไงอะ หลง
มัน
เยี่ยม แล้วหัวกิวไปไหนแล้วนี่
หัวกิ้วมันต้อง หัวกิ้วมันต้องเข้าเองไง
ใช่หัวผมจะให้หัวกิวตามผมมาไงครับแล้วหัวกิวอยู่ไหนแล้ว
อย่าว่าเลยหัวกิ้วพุ่มกันลง
อ้าวชิบหายแล้ว หัวกิวไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
<laughs>
หรือว่าผมก็หลงแล้ววะ น่าจะไม่มั้ง
นี่ผมอยู่หลังพี่บ้าว
เฮ้ยมันมันแบ่งเป็นสองทางใช่ไหมล่ะ แยกนี้ใช่ปะมันเป็นสองทางใช่แล้ว ใช่หรือเปล่าวะ อ่าชิบหายแล้วฮะ หลงด้วยเช่นกันนะ เรามาหานะฮะ มันมันแค่เปลี่ยนสี texture อ้าว อยู่ไหนเอ่ย จ้าเอ๋ผมเจอแล้วนะ
นี่ไง
อ้าว <laughs> แล้ว ให้ไปรับเปล่า เออรู้สึกป่วย มาแล้วครับ
แล้วน้องหัวกิ้วมาแล้ว
อ่ะเจ๋ง ไหนวะที่จริงมันเกิดตรงกลางไม่ใช่เหรอฮะ
เกิดในห้องครับ แต่บอสเกิดตรงกลาง
อ๋อครับเราลืมไปฮะจำไม่ได้ฮะ ทำมากี่เดือนแล้ววะ ศึกชิงเจ้าแพ้หมดนี่ถ้าผมเข้าผมอาจจะเข้ารอบชิงก็ได้นะ แต่ผมอาจจะไปตายกับฮันกวางที่เขาดองเวลไว้
ใช่
ไม่ฮันกวางก็นินจานะฮะแม่งมันดองไว้ทำหาอะไรเพื่อฆ่ากูเนี่ย แพ้หมดเลย อ่าประตูเปิดแล้วเย่หัวกิ้วเข้าไป อ่ะ
คือไม่มันมาห้องนี้หรอ
เฮ้ย ทำไม ทำไมมาห้องเดิม
จริงๆมันมารอบเดียวนะ
เออจริง
เอาไปเอาน้ำเลย
ทำไมมาเหมือนเดิมครับ ทำไมมาเหมือนเดิมครับผมงงอะ ที่จริงมันรอบเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยทำไมสองรอบวะ ผมรู้สึกงงเลยเนี่ย อ้าว กูวิ่งถึงทางตัน ชิบหาย
หึ
<laughs>
อะไร
ลงได้เหมือนกันนะ
เส้น
เฮ้ยทำไมมันสองรอบวะ
เส้นนู้น
แล้วมันเกิดไม่ใช่ที่เดิมด้วยนะ งามไส้จริงๆ เมื่อกี้ผิดซอยนะ เราเลยต้องวิ่งกลับ ใครว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาไอ้เหี้ยเลี้ยวทาง ทางนู้น
นี่ นี่ไง ฮาเลยฮะ วิ่งหลังเลยกูงานนี้ เย่ เฮ้ยมันทางนี้หรือเปล่า มันสุสานมันต้องไปทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย งง สุสานนี่ตรงนี้ซอยบอสเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันงงจังวะ ทำไมมันหลายรอบจังวะ อะไรกันเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว ผมเผลอไปกดอะไรเข้าไป เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นเขาวงกตเชี่ยงนี้ อ้าว มันมีหลายแยกมาก เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เขาอยู่ไหนกันวะ ผมไม่รู้เขาอยู่ไหนกัน มิก มิกครับ มิกไม่รู้ ผมอยู่วาร์ป
ครับผม
ผมอยู่วาร์ป
ผมหาไม่เจอเลย นี่เหรอ
มาแล้ว
อ๋อมันให้เหลือสอง เราไม่เอาเราไม่เอาเลยช่องนี้
ให้หัวกิวเลือกนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวตีกันอีกแล้ว ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว ตีครับตีครับ ตีครับ ตีครับตีตีตี มันยังไงอะเนี่ยทำไมรอบนี้มันทำหลายครั้งจังเลย
น้ำมันเขาหมดเปล่า
โอ้โหมีคนชนะคนสุดท้ายด้วย ใครเลือกประตูอีก อ้าว ชิบหายแล้ว เลือกผิด เลือกผิดหมดเลย <laughs> นี่ครับที่เราทำครั้งที่แล้วเราเข้าประตูไหนนะครับ
หมูจำไม่ได้
โอ้โหงามไส้กันเลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นประตูทางด้านหลังหรือเปล่าหลังจาก monster ที่เราตีอะครับ เมื่อกี้เราเราเข้าทางด้าน ด้านประตูแรกเราเข้าทางด้านขวาอ้าวกลับเมือง ลืมกดยา โอเค
เอาตาย
ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะไว้เจอผมใหม่เดี๋ยวมิสเตอร์ iseeyou ครับบ๊ายบาย ไม่ต้องมาจุ๊บเลย